วอนพ่อป่วยช่วยดล
ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดคลองทุเรียนตำบลชากพง
ให้คนร
อำเภอแกลงจังหวัดระยองคัรับ
กคนเมตตามีวา
เพิ่งมาถึง ก็มาจากดูจากใน
สนาโด่งดังกับเขาสักท
ในเน็ตในรีวิวครับว่าที่นี่มีพญานาคสวย ผมีก็เลยว่า
ให้มีเงินมี
มาไหว้เพื่อขอพรครับ
ทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์สัก คน โอมสิทธิเท้าฟื้นจรัญสีให้โลกมีคนรักคนเมตตาให้โลกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่นากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้า กู สาวเมืองสวรรค์ ยังอยู่บ่ได้ เมื่อเห็น หน้ากู